วันนี้นะคะพี่บาเบลจะมาเฉลยสอวนเคมี ปี 2564 นะเรามาดูกันดีกว่านะคะ ข้อที่1นะคะเขาพูดถึงการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดเนาะก็คือเป็นการยิงนะคะอนุภาคอัลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆ ซึ่งเอาจริงข้อนี้พี่จะบอกเลยว่ามันเก็บคะแนนนะคะ เพราะจริงๆไม่ได้ยากนะ คือเราแค่จะต้องนะคะแม่นทฤษฎีนะจำนะคะ แบบจำลองอะตอมนะคะ กับคำอธิบายของเขาให้ได้ สังเกตนิดนึงค่ะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าข้อใดถูกนะคะ ซึ่งมีให้ข้อความมาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาพิจารณาแต่ละข้อนะคะ ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด เราค่อยนำมาตัดช้อยนะคะ ข้อที่1นะเขาบอกว่าจากลักษณะการเบี่ยงเบนและสะท้อนของรังสีอัลฟานะคะ แสดงว่ามีอนุภาคประจุบวกที่มีขนาดใหญ่อยู่ที่ตรงกลางอะตอม ตรงนี้ผิดลูกนะนะคะ อนุภาคที่มีประจุบวกนะคะ ในที่นี้ก็คือนิวเคลียสถูกไหมลูกที่มีโปรตอนนะ จะต้องมีขนาดอะไรลูก ขนาดเล็กนะคะต้องมีขนาดเล็กนะคะ อยู่ตรงกลางลูกนะ ถ้าเราจำได้นะ แบบจำลองนะคะของรัทเทอร์ฟอร์ดเป็นยังไงลูกเขียนย่อๆขึ้นมานะคะ ตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีนิวเคลียสซึ่งประกอบไปด้วยอะไรลูกนะ โปรตอนถูกไหมลูกนะคะ มีโปรตอนนะคะ อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะ รอบนอกเนี่ยก็คือจะมีอิเล็กตรอนนะคะเคลื่อนที่นะคะ เป็นบริเวณกว้างนะคะอยู่เท่าไหร่ก็คือ1ชั้นเป็นแบบนี้นะคะ ตรงกลางนิวเคลียสเนี่ยนะคะจะมีโปรตอนกระจุกอยู่หนาแน่นมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ จากการทดลองของเขาถ้าเกิดเรายิงอนุภาคอัลฟาเข้าไปเนี่ยนะ มันจะทำให้เกิดนะคะ ลักษณะเนี่ย3แบบก็คือ1นะคะ รังสีอัลฟาเนี่ยทะลุไปเลยนะโดยตรงนะคะ เนื่องจากภายในอะตอมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ว่างเยอะนะคะ หรืออาจจะไปชนกับอิเล็กตรอนก็ได้นะ แต่ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลกับการเคลื่อนที่นะคะ ของทิศของอัลฟาให้เปลี่ยนหรอกนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่1นะเปอร์เซ็นต์พบเยอะสุดนะ คือเจอพื้นที่ว่างภายในอะตอมนะคะ หรือเจออิเล็กตรอนนั่นเอง กับแบบที่2นะคะ ก็คือไปเฉียดนิวเคลียส เพราะฉะนั้นถ้าไปเฉียดนิวเคลียสเนี่ยนะคะ มันก็จะถูกนะคะทำให้เบี่ยงเบนออกไปหักเหหรือเบี่ยงเบนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ โอกาสในการพบก็จะน้อยลงมานะคะ และแบบสุดท้ายเนี่ยคือสะท้อนกลับนั่นเองนะสำหรับสะท้อนกลับเนี่ยโอกาสพบเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ เนื่องจากมันต้องไปเจอนะจุดที่นะคะ เป็นไงลูก บริเวณที่นิวเคลียสเนี่ยมีโปรตอนหนาแน่นมากๆเลยนะต้องกระจุกอยู่หนาแน่นแบบเนี้ยนะคะอัลฟาเนี่ยเขาก็สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถูกผลักให้สะท้อนกลับนั่นเอง โอเคเนาะ ดังนั้นนะคะ ก็เลยทำให้นะคะเขาสามารถพิสูจน์ได้ลูกนะว่าแบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าถ้าทอมสันถูกต้องจะต้องไม่มีแบบที่3เกิดขึ้นคือไม่มีการสะท้อนกลับนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้น ข้อ2เนี่ยก็เลยถูก ส่วนข้อ3นะคะถูกต้องคือต่อให้เราเปลี่ยนแผ่นโลหะไปเรื่อยๆนะคะผลการทดลองเนี่ยนะคะมันก็ยังเหมือนเดิม โอเคไหม ข้อที่4นะคะ ข้อที่4ผิดตรงไหนผิดตรงคำว่าแบ่งเป็นหลายระดับชั้นนะ คือในการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาพบว่าอะไรลูก การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยวงโคจรมีแค่เพียงชั้นเดียวเท่านั้นถ้าแบ่งเป็นหลายระดับเนี่ยมันจะไปอยู่ในของโบถูกป่ะ เพราะฉะนั้นข้อ4ก็คือผิดตรงนี้นะคะส่วนข้อ5ถูกต้องอันนี้พี่พูดไปแล้วในแบบจำลอง ดังนั้นก็เลยตอบ2 3 5นะคะ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆนะเด็กๆถ้าหนูตัดข้อ1ได้ตั้งแต่แรกหนูจะเหลือแค่อะไรลูก ขอไข่กับงองูใช่ป่ะ นะคะ2กับ3เนี่ยยังไงมันก็ต้องถูกเพราะฉะนั้นมาเช็คที่4กับ5แทนนะคะซึ่งข้อ5เนี่ยยังไงก็ต้องถูกอยู่แล้ว ถ้าหนูท่องมาได้แน่นอนนั้นตอบงองูเลยจบ อันนี้ก็คือวิธีการทำ ถัดมานะคะเป็นข้อที่2ข้อที่2เนี่ยให้พิจารณาแผนภาพนะคะระดับพลังงานของอิเล็กตรอน สังเกตนะคะก็คือมี4ระดับด้วยกัน ก็คือเป็น E4 E3 E2 E1 นะอันเนี้ยนะคะระดับพลังงานเนี่ย E4 จะสูงที่สุด ถูกป่ะ นะคะ เด็กๆต้องสังเกตนะ ฐาน10อ่ะยิ่งกำลังติดลบนะคะเยอะๆเป็นไงลูก มันจะเข้าใกล้ศูนย์มากกว่าถูกป่ะแต่ถ้ากำลังติดลบน้อยเนี่ยนะคะก็คือค่ามันจะน้อยกว่าทันเนาะนะคะเหมือนเส้นจำนวนนะลูกนะ ถ้าเป็น-1เนี่ยนะคะมันมีค่ามากกว่าอะไรลูก มากกว่า-2เพราะฉะนั้นเหมือนกันเนี่ยนะคะ10กำลัง-19เนี่ยนะคะตรงเนี้ยลูกนะมากกว่า10กำลัง-18เพราะฉะนั้นนะคะพลังงานต้องขึ้นไปแบบนี้อ่ะนี่คือเหตุผลนะคะที่มันเรียงได้ตามนี้เลยนะคือ E1 เนี่ยมันจะต้องอยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุดเนาะ ระดับพลังงานก็เลยต่ำสุดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะจำหลักการได้นะของโบเนี่ยก็คือจะไม่ยาก ทีนี้เขาบอกต่อว่านะคะถ้าเราให้พลังงานแก่ธาตุนี้มากพอเนี่ย พบว่ามีการคายพลังงานออกมาข้อความใดถูก นะคะ กอไก่บอกว่าถ้านำปริซึมนะคะไปวางขวางลำแสงที่คายออกมาเนี่ยจะไม่ปรากฏเส้นนะคะที่มีความยาวคลื่น454นาโนเมตร ก็คือเอาง่ายๆนะเด็กๆจะต้องนะคะไปหาค่าพลังงานของสเปกตรัมนี้นะคะว่าเป็นเท่าไหร่ เขาพูดว่าไม่ปรากฏนะคือเราต้องเช็คนะเช็คว่ามีจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องแปลงก่อนนะจากแลมดาเนี่ยนะที่มีค่าเท่ากับ 454 นาโนเมตรเนี่ยนะเราต้องไปหานะว่าอีเส้นเนี้ยพลังงานเนี่ยนะคะมันคือกี่จูลกันแน่ หันมาถ้าเราได้พลังงานของสเปกตรัมนี้เราก็ไปเช็คจากแผนภาพนะคะสเปกตรัมคืออะไรนะสเปกตรัมเกิดจากการเปลี่ยนระดับ นะคะพลังงานของอิเล็กตรอนใช่ไหมลูกจากระดับพลังงานสูงมาอย่างระดับพลังงานต่ำนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องมีการคายออกมาลูกศรมันต้องหัวลง นะคะวิธีการหาก็คือหาผลต่าง ของระดับพลังงานนั่นเอง อย่างเช่นถ้าพี่พูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็คือสมมุตินะ สเปกตรัมเนี่ยนะคะคือเส้นนี้นะเส้นนี้นะคะเกิดจากผลต่างระหว่าง E4 กับ E1 นั่นเองนะถ้าเด็กจับนะคะพลังงานเนี่ยมาลบกันนะคะได้เป็นเดลต้า E41 สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ ให้เป็นแบบนี้เลยนะ เด็กๆได้ค่าพลังงานออกมาหาเนี่ยนะอันนี้ก็คือพลังงานของสเปกตรัมเส้นนี้แค่นั้นเองนะคะดังนั้นนะเราก็ไปหาก่อนนะคะว่าพลังงานเนี่ยของไอ้แลมด้า454เนี่ยเป็นเท่าไหร่เก็ตปะ อ่ะ ซึ่งก็จะมีสูตรลัดให้เนาะนะคะ สูตรคืออะไรนะ E นะคะมีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ16นะคะ ส่วนด้วยนะคะแลมด้าหน่วยเป็นนาโนเมตรนะคะโดยที่ E ตรงนี้ลูกหน่วยจะมีค่าเป็นจูล ในสูตรเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลองแทนเข้าไปนะ2คูณ10กำลังลบ16หารด้วย454นะคะ อ่ะลองแทน เราจะได้ออกมานะคะก็คือ 4.4 นะคะ คูณ10กำลังลบ19จูลอ่ะเอาง่ายๆอีเส้นเนี้ยนะคะพลังงานเท่านี้ เราก็ไปดูซิผลต่างนะคะของระดับไหนบ้างนะคะที่มีค่าพลังงานเท่านี้นะถ้ามีก็คือปรากฏเส้นนี้ แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่ปรากฏข้อนี้ก็คือจะถูกเก็ตใช่ไหม นะคะ วิธีการคือดูอย่างนี้นะพยายามดูที่ฐาน10เนี่ยกำลังมันเป็นลบ19ใช่ป่ะ นะคะแล้วข้างหน้าเนี่ยทศนิยมมัน1ตำแหน่งนะมันมีหลักหน่วยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ก็จะลองสมมตินะ ลองมองระหว่างนะคะ2ระดับนี้อ่ะถ้าสมมติจับลบกันนะเด็กๆอันเนี้ย10กำลังลบ19เนี่ยมันดึงออกได้ใช่ป่ะเพราะนั้นมันก็จะเป็นลบ 1.36 ลบของลบ 2.42 อยู่ข้างหน้า เอาง่ายๆมันคือลบ 1.36 บวก 2.42 นะคือถ้าเด็กนะคะหาค่าออกมาเนี่ยนะมันก็จะประมาณ 1 กว่าๆซึ่งมันไม่มีทางเป็น 4.4 อ่ะเก็ตปะ เพราะฉะนั้นดูต่อนะอันที่น่าจะเป็นไปได้ก็น่าจะต้องเป็น E 42ถูกปะเพราะฉะนั้นพี่ก็ลองหานะ delta E 42นะคะ ก็คือลบ 1.36 ใช่ป่ะ คูณ 10กำลังลบ19ลบด้วย ลบ 5.45 นะคะ คูณ 10กำลังลบ19แบบนี้ ลบเจอลบเป็นบวกใช่ป่ะ นะคะ พี่จะดึงอะไรลูก 10กำลังลบ19ออกมาเลยนะ อ่ะนะคะ 5.45 นะคะ ลบ 1.36 ได้เท่าไหร่ จะได้เป็น 4.09 นะ คูณ 10กำลังลบ19 จูลอ่ะอันเนี้ยนะคะคืออะไรลูกสเปกตรัมนะ จากระดับพลังงานที่4มา2เนี่ยนะคะได้ค่าเท่านี้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่ตรงกับ 4.4 คือมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะเราก็ลองคิดต่อไปเรื่อยอย่างเช่นนะE 31ได้ไหมนะคะลองดูเนี่ยซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าเนี้ยมันกำลังลบ19อันนี้มันกำลังลบ18ถ้าเด็กทำให้เป็นกำลังลบ19เด็กๆจะต้องมีการคูณ10เข้าไปข้างหน้า ซึ่งมันจะได้เป็นลบ 21.8 นะคะไปเจอกับลบ 2.42 เนี่ยมันจะได้แบบนี้ กลายเป็นแบบนี้อ่ะซึ่งเป็นไงลูก ค่าเนี่ยจะได้ 4.4 ป่ะไม่มีทางอ่ะ มันน่าจะประมาณเท่าไหร่19 18ถูกป่ะแล้วก็คูณ10กำลังลบ19เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นอย่างกอไก่เนี่ยนะ ก็เลยน่าจะต้องถูกนะคะ ไม่ปรากฏ แค่นี้เองนะคะ ส่วนขอไข่เนี่ย เขาบอกว่าถ้าอิเล็กตรอน เปลี่ยนจากระดับพลังงานที่3นะคะไปยังที่2จะคายพลังงานอ่ะถูกต้องนะคะ ตรงนี้ถูก3ไป2เนี่ยคายแน่นอนนะคะ ได้แบบนี้ เห็นเป็นเส้นที่มีความยาวคลื่น486 นาโนเมตรนะคะวิธีการไม่ยากอย่างข้อนี้นะเด็กๆลองไปหามาก็ได้นะว่าระดับพลังงานเนี่ยนะค่าพลังงานเนี่ยเป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะอ่ะแล้วเด็กก็หาผลต่างนะระหว่างอะไรลูก E 3กับ E 2แล้วมาเช็คอะนะว่าเท่ากันหรือเปล่า นะคะแบบนี้ก็ได้หรือเด็กๆหานะผลต่าง E 3 2แล้วไปคำนวณเป็นแลมดาแล้วก็มาเช็คว่า486เนี่ย นะคะมันเท่ากับที่เราคิดได้ไหมอ่ะถ้ามันไม่ใช่ก็คือผิด โอเคป่ะ โอเคนะคะถ้าพี่หานะ เดลต้า E 32 นะขอคิดเลยนะ มันจะเป็นลบ 2.42 ใช่ป่ะ คูณ 10กำลังลบ 19 แล้วก็ลบของลบ 5.45 คูณ 10กำลังลบ 19 นะ เพราะนั้นก็ได้เป็นแบบนี้ อ่ะนะคะ 5.45 ใช่ป่ะ ลบ 2.42 ก็ได้เป็น 3.03 คูณ 10กำลังลบ 19 จูล ตามนี้นะคะ พี่จะแปลงเป็นแลมดาแล้วกันนะ เอาไปเช็คดีกว่า นั้นแลมดานาโนเมตรเนี่ย ก็ต้องเป็น2คูณ10กำลังลบ16 หารด้วยนะคะ พลังงานที่คำนวณได้ อ่ะนะคะ 16 หาร 3.03 นะคะ จะได้ออกมา 660 นาโนเมตร วิธีการคิดเลขจริงๆนะ เด็กๆดูแค่ฐาน 10 ก่อน กำลังลบ 19 ตรงนี้นะ มันตบขึ้นไปบวกข้างบนได้ เพราะฉะนั้นนะมันจะกลายเป็น1,000 หัว เป็น 1,000 ส่วน 2 เนี่ย หาร 3.03 เนี่ย น่าจะประมาณเท่าไหร่ 0.6 แล้ว 66 นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นคูณกันกับ 1,000 เนี่ย จะได้ 660นะเพราะนั้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่จะเท่ากับ 486 อย่างข้อขอไข่ก็เลยผิดนะคะส่วนข้อควายเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคลื่นแสงที่ได้จากการที่อิเล็กตรอนในสถานะกระตุ้นนะคะ เปลี่ยนจากระดับพลังงานที่2ดูตรงนี้เลย ระดับพลังงานที่2ลงมายังสถานะพื้นนะคะ คือตรงไหนลูก ระดับพลังงานที่2ก็คือ E 2ลงมาสถานะพื้นก็คือ E 1นะคะ ดังนั้นหมายถึงเส้นนี้ เดลต้า E 2 1นั่นเองนะคะ จะอยู่ในช่วงคลื่นแสงที่มองเห็นได้ แสงที่มองเห็นได้นะ visible light เนี่ย ความยาวคลื่นนะคะ จะอยู่ในช่วงอะไรลูก 400 ถึง 700 นาโนเมตร ต้องท่องให้ได้ ต้องเป็น 400 ถึง 700 เพราะฉะนั้นวิธีการไม่ยาก หนูก็เอา delta E 2 1นะคะ ไปแปลงเป็นแลมดานะ แล้วดูว่านะคะ มันอยู่ในช่วง 400 ถึง 700 ไหมอ่ะ โอเคไหมนะคะ เพราะนั้นก็คือเป็นคิดไว้ๆแล้วกันนะ ลบ 5.45 ใช่ป่ะ แล้วก็เป็นบวก 21.8 นะคะ อันนี้เด็กๆนะจะพอไปทำเองได้ละแล้วก็คูณ10กำลังลบ19นะโอเค นะคะเดลต้า E 42เนี่ยก็คือE 21เนี่ย ก็คือ 1.635 คูณ10กำลังลบ18นะคะจูล นะคะ ถ้าพี่แปลงไปเป็นแลมด้านะ จะได้อยู่ที่122นาโนเมตร เท่านี้ลูกนะอ่ะนะคะลองไปดูเองนะไม่ยากละ เพราะฉะนั้นนะคะคอควายเนี่ยมันก็ผิด มันไม่อยู่ในช่วงนี้หรอกนะคะ ส่วนงองูเนี่ยผิดแน่นอนนะ คือ เขาบอกว่าอะตอมในสถานะพื้นเนี่ยสามารถดูดกลืนแสงที่มีพลังงานเท่านี้ใช่ป่ะ เพื่อให้อิเล็กตรอนเปลี่ยนระดับพลังงานไปยังขั้นที่2ได้ นะคะ เพราะมีค่าพลังงานมากกว่า E 2ลบ E 1นะ นะคะถ้าจากสถานะพื้นเนี่ย สถานะพื้นนะคะก็คือ E 1ในโจทย์ไปยังขั้นที่2ก็คือ E 2เพราะนั้นอันเนี้ยนะคะเป็นอะไรลูกเป็นการดูดกลืนนะ นะคะ ก็คือค่าพลังงานเนี่ยจะเท่ากับนะคะสเปกตรัมของเดลต้า E 21นั่นเองซึ่งก็คือค่าไหนก็คือค่านี้ถูกปะ นะคะคือค่านี้ด้วย 1.635 คูณ10กำลังลบ18 จูลนะ โจทย์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเพราะมีค่าพลังงานมากกว่า ใช้คำว่ามากกว่าดูจะไม่ถูกใช่ไหมลูกนะคะ คือตรงเนี้ยนะคะมันมากกว่าอันเนี้ยใช่แต่ว่าการที่จะดูดกลืนขึ้นไปได้มันควรที่จะบอกว่าอ่ะมีพลังงานเท่ากับเท่านี้ เก็ตปะนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ควรคือถ้าได้รับนะคะพลังงานเท่าไหนแสงเท่าไหนก็ขึ้นไปได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนนะจาก E 1มาเป็น E 2ก็คือต้องรับเท่านี้ ถูกปะเขาอาจจะประมาณแต่ความจริงมันก็ไม่ได้ตรงเดะ 1.7 พี่ว่าไม่ถึงด้วยซ้ำอันนี้คือมันกำลังพูดว่ามากกว่านั่นอาจจะต้องบอกว่าเป็นเท่ากับเท่าไหร่ก็คือเท่านี้ ขึ้นไป ก็จะได้ข้อที่2นะคะ ไปต่อนะ ข้อ3อันนี้พี่เฉลยไปแล้วนะคะ เป็นคลิปแยกไป ข้ามไปข้อที่4นะคะ ไอโซโทปนะคะของ X เนี่ยเกิดสารประกอบออกไซด์ XO ร่วมกับไอโซโทปอื่น พิจารณาข้อความต่อไปนี้ แต่ละไอออนของ X เนี่ยมี 54 โปรตอน นะคะแล้วก็ 54 อิเล็กตรอน ข้อนี้ผิดตั้งแต่แรกแล้วนะคือมันเป็น 54 โปรตอนนะปะ ไม่ได้นะคะ ไอโซโทปอะนะคืออะไรลูก ธาตุ ชนิดเดียวกันถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีจำนวนโปรตอนเท่ากันแต่มีเลขมวลต่าง นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเท่าไหร่ลูกนะ ต้องเป็น 56 นะ ตรงเนี้ยนะต้องเป็น 56 โปรตอน นะคะแค่ตรงนี้ก็ผิดแล้วจบเพราะฉะนั้นข้อ 1 ไม่ใช่ นะ อ้าว ตอบได้เลยขอไข่นะข้อนี้เหมือนเอามาแจกคะแนนใช่ป่ะนะคะส่วนข้อ2เนี่ยบอกว่า 138x เนี่ยมี 82 นิวตรอน นะคะแต่ไอโซโทปอื่นของ X มีจำนวนนิวตรอนนะคะแตกต่างจากนี้ โปรตอนเนี่ยมันคือ 56 ถูกป่ะ ถ้าจับลบกันนะบนลบล่างเด็กๆจะได้นิวตรอน ซึ่งก็คือ 82 อันนี้ถูกต้องนะคะ แล้วเขาบอกว่าไอโซโทปอื่น มีนิวตรอนต่างจากนี้ก็คือถูกนะคะเพราะว่าเลขมวลของไอโซโทปอื่น จะไม่ใช่ 138 ดังนั้นนิวตรอนก็จะไม่ใช่ 82 ด้วย นะคะข้อ 2 ก็เลยถูกต้อง นะคะ ส่วนข้อ 3 เนี่ยนะคะเขาบอกว่า 138x ที่อยู่ในก้อนโลหะนะคะจะมีจำนวนนิวตรอนเท่ากับที่อยู่ในสารประกอบ นะคะแต่จำนวนอิเล็กตรอนต่างกันอันนี้ถูกนะคะคือถ้าสมมตินะมันไปอยู่ในรูปสารประกอบ มันก็คือจะเป็นไอออนถูกปะ ซึ่งไอออนเนี่ยต้องเป็นบวก2นะคะเราย้อนกลับไปดูที่โจทย์ โจทย์พูดถึง XO นะคะ ออกซิเจนคือ-2นะคะ X คือบวก2นะคะเพราะฉะนั้น X ต้องมีประจุบวก2แน่นอน นะคะทีนี้เด็กๆจะถามพี่ว่าพี่มั่นใจได้ยังไง นะว่ามันเป็นไอออนิกนะคะเพราะอันนี้พี่เขียนนะมองเหมือน X เนี่ยนะคะอยู่หมู่2เลยบวก2วิธีการไม่ยากเด็กๆเอา56นะคะ ตรงเนี้ยไปจัดเรียงสินะเพราะอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเท่ากับ56ด้วยถูกปะ ซึ่งถ้าเราจัดเนี่ยมันจะได้เป็น2 8เลยลูก18ตอนนี้28แล้วนะอ่ะ28 32ได้ปะไม่ได้นะเกินสลับเป็น60ก็ต้องเป็น18 46อ่ะ46ต่อด้วยอะไรต่อ46นะใช่ไหมเนี่ย10 28 28 46 8นะคะ แล้วก็2ถูกป่ะ นะคะ16บวก8ได้54แล้ว2ได้56แสดงว่าอยู่หมู่2เพราะวาเลนซ์เนี่ยเป็น2ถูกต้องแสดงว่า XO เนี่ยนะคะ จะต้องเป็นสารประกอบไอออนิก นะต้องเป็นไอออนิก นั่นไอออนเนี่ยเป็นบวก2นะคะซึ่งการที่กลายเป็นไอออนนะจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือจะหายไป2แต่ว่าอะไรรู้ นะคะ แต่ว่าจำนวนนิวตรอนเนี่ยมันจะต้องยังเท่าเดิมนั่นเอง เพราะอะไรเพราะโปรตอนไม่ได้เปลี่ยนนะ มันยังเป็นธาตุเดิมก็คือ X ถ้าโปรตอนเท่าเดิม นิวตรอนก็ต้องเท่าเดิมด้วย โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น4ก็เลยตอบขอไข่ นะคะ